สวัสดีครับพี่น้องครับ มาอีกแล้วแม่ยายพ่อมาอีกแล้วพี่น้อง มาพร้อมกับความคิดฮอดคิดถึงพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เฮานะครับพี่น้อง
เยื่อนเปิดอันนั้น
ล่างแล้วเรียบร้อยพี่น้องเฮ็ดได้หน่อยได้หลายสำหรับพี่น้องเฮาเบิ่งเอา แมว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 เต็มหม้อหม้อกอกเลยตัวนี้ เต็มหม้อเลยนะครับ ได้สามกระตา
เต็มหม้อก็สิเป็นหยังอันนี้หม้อนึงหุ่นหม้อนึงแกงหุ่น
หม้อนี่บ่มีน้ำนี่พี่น้องนี่เฮ็ดร่วนร่วนเฮ็ดร่วนร่วน
เบิ่งสิเทียกเอาให้เบิ่งสิเทียกเอาให้เบิ่ง
โอทีเทคอีกว่าซั่นมีพ่อว่า
เทียกล่าง
มันน่ะก็เฮ็ดร่วนร่วนให้กันแกงเบิดเลยแม่นบ่นี่
แกงเบิด
ป้ากินเบิดนี่สิไปอ่าใส่ๆ <laughs> ปื๊ดครอบครัวใหญ่พี่น้องต้องได้แกงหลาย อันนี้ก็ละ
เบิ่งเด้อ
อันนี้หม้อนึงเต็มๆ
แกงนั่น
ไอ้แน่
ให้ยายเย้า
ไอ้เย้า
ให้ยายเตี้ย
ไอ้เตี้ย
เอาไปวัด
เอาไปวัด
แล้วก็ อยู่เฮียนใหญ่นี่แล้วเฮียนแม่ลำเภาอีก
โอ้
พุ่น
เอาบ่ได้ให้ตังออกดิ
งอกกันเราบ่กินดอก
ว่าเรากินเห็ด
แม่นเพราะว่าเรา
ทำไมกูไปทำไมกูไป ทำไปทำกันไป
เอ๊ะ
หลายหลายพี่น้องบ่ทันได้เบิดได้นี่
บ่เอาหลายซื้อได้นี่ย่านมันกินบ่ได้
เอามาเป็นบางส่วน เมียน
มันเกิดหลายหลายย่านมันกินบ่ได้อีหลากันกินได้ไหมนะ
บ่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 ขมคือคือจังเห็ดเผิงยูคาเด้พี่น้องอันนี้เป็นเห็ดระโงกยูคาเพิ่นนี่สิเกิดแต่น้ำปลายูคาอย่างเดียว
เอ้ยเนาะ มันเกิดคักหลายก็เลยว่ามันกินบ่ได้แล้วบ่เอาหลาย
เป็นพืชอยู่มื้ออื่นสิไปเอาอีก
ธรรมชาติคนบ่ทันได้
แม่นนะครับ
คนบ่ทันได้ไป
แม่น มื้ออื่นมื้ออื่นสิไปเก็บอีกพี่น้องมื้ออื่นสิไปเก็บอีก
บ่ได้ ปลาลาบอ่ะ
มันไฟแทนมาปลายูคาปลานั่น
กูด้วยล่ะ
เพิ่นน่ะพี่น้องแต่สะอ่อนเนี่ย
เจรจาด้วยไปกี่อย่าง
อีตัวเอา แต่สะอ่อนเนี่ยพี่น้องปลาดตัว จริงเบิดเลยมีเท่าใดแจกพี่แจกน้องเขากิน
แจกหมู่แจกพวกกินเบิด
แม่นมื้อนี้ไป
อันนั้นอยู่นี่อยู่นี่
ครอบครัวใหญ่เลย
อยู่นี่พุ่นเอาไปพุ่นเต็มหม้อหม้อกอกแล้ว
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวพาพี่น้องให้เบิ่งนะผมแต่เศร้าเศร้ามากแกงเบิดทั้งสองหมอเลยนะครับพี่น้องแกงเบิดทั้งสองหมอเลยเดี๋ยวพาพี่น้องครับไปเบิ่งนี่ครับ
ก่อนเก็บมาใหม่ทายเพิ่นเบิ่ง
ตอนนี้
ทายจะนึงละเด้
ตอนตอนนี้แม่เย้าเป็นร่างเป็นผู้โชว์ฝีมือในการแกงเห็ด
นาเรียนใช่พี่น้องเบิ่งตอนเขาไปเที่ยวป่าเนาะ
เออ
เที่ยวป่ากันเอาละเด้
นี่พี่น้องเต็มหม้อกอกได้หมอนี่ก็ได้
หมอพันนี่น้ำเด่นน้ำอยู่เด้
มันมีน้ำ มันมีน้ำอยู่ท่านแม่เย้าว่า แม่เย้าเป็นผู้โชว์ฝีมือเลยนะครับพี่น้อง
น้ำมัน
เห็ดระโงกยูคาพี่น้องถ้าพี่น้องเห็นอยู่ใส่เก็บเอาทันทีเลยพี่น้องเบิ่งดอกกันไป
บ่มันเป็นมันติดดอกขาวก็มีดอกแดง
หอม เนี่ยดอกดอกขาวก็มีดอกมุมแต่ว่าเอามาลวกใส่เบิ่งแล้วผมซิเบิ่งแล้วพี่น้อง ปลอดภัยหวานหอมพร้อมเลย
เจ้าที่ว่างไหนคือไปอยู่ตาดน่ะเฮ็ดอัน เฮ็ดเพิงดอกใหญ่ๆน่ะ
เออ
ข่อยบ่จักกินเฮ็ด
พี่อีกหมอนึงมาอีกแล้วบ้านี่เนี่ย เนี่ยเนี่ย พี่น้องเลยกินเบิดนี่เฮาสิไปอ่าใส่ๆนี่ หอมหอมพี่น้องเลยแกงใส่ใบขามอ่อนใส่ผักอีตูผักอีตูสองมัดเนี่ย
เอาเอาไปทงหน้าอีกตาหนึ่ง
ทงหน้าอีกกระตาหนึ่งปี๊ดพี่น้อง
ว่าไปแกงน้าเกียวไปแกงอยู่ทงหน้าอีกตาหนึ่ง
โอ้เสียเจียวไปแกงทงหน้าอีกกระตาหนึ่ง เฮ็ดแนวเดียวล้วนๆเลย
มันหลายหลายจนคิดว่าเป็นเห็ดเบียร์บ่คือไม่ผู้เอาพะนะ
ขันมันเบียร์มันคือจะเกิดหลายแท้กับเว้ากันอยู่
แต่ว่าเขาเอากันอยู่ทั้งเอาทั้งบ่เอาทั้งจุ่ม
เห็ดเบี้ยน่ะมันเกิดหลายน่ะ
แม่น
ๆบัดที่นี่ปัดหัวดป้าดกระเจ้าว่ากันอันเดียวกันนั่นละ
อืม
เห็ดละโงกอยู่ค่ากระเจ้าเอิ้นน่ะ
บาดนี้เห็นอยู่ไสแลนใส่รถบาดนี้
มันจะเกิดมันจะเกิดแต่อยู่ในป่าอยู่ค่ะ
แม่น
แดนใจ
เห็นอยู่ไสแลนใส่ทันทีเลยพี่น้องเฮานะครับ
แดนใจแดนใจ
หอมหอมหอมก็ยังเฮ็ดปวกไหมพี่น้องเราออกหวานๆจังหน่อย
เห็นว่าไปถือกินมันก็ยังหอม
นี่ครับ
เจ้าอัน เท่าไปใส่อีกแล้วนี่เพราะว่ามันจะได้
เออให้มันหยุบลงก่อน
<laughs> มันยุบลงกันมาจังพี่นะ
เพราะว่าจะได้อันเอาไปวัดน้ำไปแต่ไปวัดให้หลวงปู่กินน้ำ
โอ้ไปบ้านน้ำนะครับ <coughs> เนี่ย การันตีได้พี่น้องปลอดภัยแซ่บรสชาติแซ่บเยี่ยมชิงชิงนี่พี่น้องแซ่บจังสีเลย นะครับ เห็นอยู่ไสฝ่าวเก็บมาเลยเลยพี่น้องแล้วก็ล้างดีๆแล้วก็แกง จะเป็นแซ่บหนึ่งหนึ่งก็คือสีแซ่บเนาะ หนึ่งก็คือสีแซ่บนะครับพี่น้องป๊าดนี่หมอนึง
อันนี้น้ำน้ำเจ้ามาไว้เห็นบ่
ไอ้เนี่ยน้ำข่อยมันไว้ข้าจ้างนี่ข่อยได้คิดว่าจะเติมหม้อ
อืมขอบคุณใหญ่ครับพี่น้องแกงสู้กันกิน นะครับป๊าดตัว นี่ใบมะขามแมวผมมา
เนี่ยทุกนี่มันขอบครัวใหญ่
ขอบคุณใหญ่ ขอบ
มาบ่ฮะมันมันมาครบเลยคือได้เนี่ย
มีเงี้ยนไผเงี้ยนมันเด้อพี่น้อง
อ่ะ
<coughs> มีเงี้ยนไผมันแต่ว่ามากินข้าวอยู่นี่
แต่ว่ายังไม่ได้
น้ำไม่นึกกินก็มาร่วมกัน
อืมพี่น้องเอ้ยโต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 แกงเห็ดระโงกยูคา ว้าตัวมีแต่แนวเดียวอ่อยต่อยได้พี่น้อง
ก่อน
แต่สะอ่อน
อันนี้น้ำกินพอตัก
มื้ออื่นนี่บอกกับแม่ลำพ่อเราสิไปตั้งแต่ตีสี่
อีกไปอีก
ตีสี่ไปแจ้งติ
พาพี่น้องเขาไปเก็บอยู่พุ่นอีก
กรีดยางแล้วก็ไปคือกัน
แม่น โอ้รัดกันรัดกันพอดีเลยรัดกันพอดี
เออรัดกันอยู่ข่อยกับอยู่บ้านยังรอคือกันกรีดยางอยู่หัน
นั่น บ่ท่านบอกพี่น้องเขาเราบอกแต่ว่ามันเกิดอยู่ป่ายูคา
ไปหัน ไปกรีดยางหันก็ไปหันคือกัน
นี่ ผักนางต
แน่
ู
แน่ แกงแซ่บๆสดฮ้อนๆมึงจักบาทเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นได้หน่อยสองหม้อเต็มๆเลยเก็บใส่กระตามาเด้อได้สามกระตาสี่กระตา
เพราะว่ามัน
ตายนึงเอาไปนะ
ตาหนึ่งออกไปหน้า
มันเป็นเห็ดดอกน้อยเพราะว่ามันเป็นคล้ายๆเห็ดที่ขี้กระเดียนเนาะ
มันเป็นเห็ดดอกหน่อย แม่นคล้ายๆกันแต่ว่าเบิ่งเบิ่ง
ขี้กระเดียน
แต่แต่มันดอกหนาก็เห็นสิก็เด่น
เผินๆอืมชื่อซื่อเพิ่นคือเห็ด
ส่วนสิได้หลาย
มันนั่น
เห็ดอยู่ค่ะ
ปานนี้พี่น้องเอ้
ดอก
ยเต็มป่าอยู่
อืม
ทั้งเอาทั้งบ่ย่านมันบ่แม่นก็ยังว่าย่านมันบ่แม่น
มัน มันคือกันกับกัน มันคือกันกับเห็ดของกี้นะ
อืม
อืม ที่เพิ่นเห็ดของกี้นะ
อืม
เอ้าเล็กน้อยเอาไว้แล้ว
พี่น้องพี่น้องเขาหลายๆคนนะเพิ่นฟังผิดตอนไปเก็บเนาะพี่น้องพี่น้องเพิ่นว่ามันจะขมในจังหน่อยเด้อบ่ขมพี่น้อง
บ่ขม
คนคนละสายพันธุ์เด้
เพราะว่าอันที่ที่ที่เห็ดเผิงขมมันตั้งหาก
อันนั้นเห็ดผึ่งกลมต่างหาก
ต่างหาก
เครื่องขมน่ะกำลังออกคือกันกำลังปีนี่แหละ
กำลังออกกำลังออกเห็ดเผิงยูคาเห็ดเผิงขม
อยู่อยู่ค่าขม
แต่นี่เป็นเห็ดละโงก
แต่อันนี้เป็นเห็ดละโงก
นกเขาโอ้ยปลายูคา
เห็ดละโงกยูคา
ล้างเอาไปหน่อยไปไว้
มันอยู่ค่ะ
เจ้าเอิ้น
ตัวนี้หอม
หอม
แซ่บกว่าเห็ดเผิงขมอีกพี่น้องบ่ขมเด้อพี่น้องเฮาเด้อนะครับเว้าสู่พี่น้องเฮาฟัง
บ่ขมแต่ว่าคันเห็ดเพิงยูคานั่นขม
มันสิ ขมแม่น
ขมแต่อันอันนั้นนั่นกำลังเกิด
แม่นกำลัง
มันสิเกิดรุ่นอันนี้
โอ้ยไปไว้ใจเนี่ยเพราะขอย่านคนเหยียบมัน
ว่าไงว่า เห็น เห็นเนี่ยอย่างน้ำเป็ดหน่อย
ขอย่านคนเหยียบ
อันน้ำเป็ดหน่อย
เป็ดกำพร้า
กำลัง
คันว่าอยู่บ้านแพงก็เลี้ยงไก่กำพร้ามาอยู่พี่ก็เลี้ยงเป็ดกำพร้า
เออ โอ้ยเนาะ
ไปก่อน
คนคนคนละสายพันธุ์เด้อพี่น้องนะครับคันเห็นพี่น้องเขาเก็บเลยครับหอมตอนนี้กำลังออกอยู่ป่ายูคาแต่ว่าคันเออเกิดอยู่หม้องอื่นมันสิแม่นเห็ดเผิงเห็ดละโงกบ่แม่เยา
บ่หาหาน้ำปลามันก็สิเป็นสีขาว
โอ้ปลาตับปลาก็สิเป็นสีขาวพี่น้องนะครับนะครับคันพี่น้องเห็นเก็บมาเลยนะครับนะครับ
อืม ไง เป็นสีขาวขึ้นดอกน้อย
ผมลวกเบิ่งแล้วหอมหอมพี่น้อง หอมนะครับ
แต่ว่ามันคือมันหอม
แม่นครับ แต่ว่าดอกเบิ่นหาเบิ่งทรงแล้วคือจั่งบ่เป็นตากินแต่ว่ามาเฮ็ดเบิ่งแล้วหอมพี่น้องนะครับ
มันล้างแล้วมันเลยมุนเนาะ
แม่นครับหอมนะครับเดี๋ยวแกงแล้วสู่พี่น้องเฮากินนะครับ นะครับ สุดยอดเลยนะครับพี่น้อง
กำลัง
สองหม้ออีหลีอีหลอเลย
กำลังอยู่กำลังอยู่
นะครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวรอให้แม่เยาแกงสู่ก่อนเดี๋ยวไปซิมนำกันนะครับพี่น้องเฮานะครับ
กำลังอยู่
คนบ่ลงแล้วพี่น้องบาดนี้
โอ้พอละ พอละมันหลายแล้วขนาดนี้แต่น้ำมันได้นี่
มันหลายเลย อื
แต่น้ำเห็ด
ม จนคนบ่ลงเลยพี่น้อง
ฉันเอาไว้ฉันลวกเอา
เอ้ยพี่อีกเศร้าใส่เศร้าใส่พี่น้องเอ้าครัวใหญ่หลายคนพี่น้องเฮานะครับ กินแกงเห็ดโอ้พี่น้องเฮาคือสิสะออนนำเนาะพี่น้อง
ขั้วใหญ่เนาะ
สะออนสะออนพี่น้องนะครับมื้ออื่นพาพี่น้องเฮาไปเก็บอีกนะครับ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งบรรยากาศ
ถ้ามันย้าย ถ้ามันย้ายยังยังอยู่เนี่ยแห้งจังก็นี้
นี่บ่ อย่างตัวนี้ว่าซั่นนี่เนาะนะครับเอา
ถ้าขนาดย้ายบ่มีก็ยัง
นี่ครับ
ท่วมกันหลายอยู่
คักคักคักนี่ แกงใส่น้ำปลาแดกสีต้องนงกำลังฟดพี่น้องนะครับ
กำลังเออมันกำลังฟด
หอมจริงๆหอมจริงๆนี่ครับพี่น้องเอาอย่างน้อยก็สุกแล้วนะครับ
ฟดกำลังฟด
กำลังฟดอยู่นี่ ป๊อดพี่น้องเอ้ยจนได้เทียนหม้อ หม้อน่ะคนบ่ได้
มันยุบลงดอกบัดเดียวหมอนี่ใส่มันก็ได้เต็ม
ตื้อ เออมันคนบ่ได้ โธ่โธ่โธ่โอ้ยเอาหม้อซึ่งใหญ่หนึ่งเลยต้มแกงเลยบาดนี้เนี่ย
พอดีตัว
โอ้ ย
นี่ดูทับ
โธ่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  อลังการงานสร้างอีหลี ของแท้เลยบาดนี้
ตามอยู่บ้านเราป่ากะสิดับเห็ดกะสิดับ
อันนี้ก็สิดับเบิดติ เขียดเขียดก็สิดับกบก็สิดับที่ปลาก็สิดับว่าซั่น เอาแล้วตากินข้าวนำกันพี่น้อง
ไปน้องตุยไปเก็บมาหลายดู
คน คน
นี่ดู
คนนี่แหละแม่ครัว
มึงดู
หอมปลาแดกห่วยๆเด้อพี่น้องเอ้ย
สองแม่ครัวสามแม่ครัวเลย
เกี่ยงโพดเกี่ยงคอ
อืม
นี่ล่ะ กินให้อิ่ม ให้ตู้ใส่ไป
บอ
ซะพอหอมแต่ปลาแดกเนาะ
จะเป่าใส่ผักตูนั่นนี่ไปที่มึงก่อน
เอาอันนี้ก่อน
อื
เอาฟอดเอาก่อนส้มเป็นฟอด
ม โอ้
อืมขอตักตัวนึงตักออกตัวนึงเลย
พอแล้ว อ้าเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย หอมห่วยๆเลย
ขอดเนาะเปิดตักออกตัวนึงแล้ว
อืม
ใส่ซ้ำนี่พ่อบ่พออีตัว
ไปรถ
ใส่หมดได้ติ
ใส่ ใส่หมดเลยแม่มันค่อยสิหอมทั่วกัน
ใส่หลายก็แซ่บเด้อเนาะ
ผักอีตู่สองมัดใส่เบิดเลย ซิมเบิ่งดูแม่
เจ้าส่งใส่ไป
ใส่เร็ว
บ่ทันได้พ่อปัดแดก
บ่สมติ
โอ้ท่านพ่อ
ปลาร้า
โอ้บ่ทันได้พอปลาแดก
ปลาใส่อีก
อืม
มันหลาย
อืม
โอ้ยน้ำลายไหล
เจ้าอันนั้นใส่ไปนี่เจ้าอัน
เกี่ยวของใส่หน่อยนึงเด้อ
อัน บ่เจ้าอันอันตำพริกใส่ไปนี่
ตับใส่แล้วยายน้อยว่าบ่ขอใส่เผ็ดขอก็ได้บ่ใส่บ่หลาย
อืม อืม
บ่พอเสียใส่อีกบ่
หอมมาแล้วพี่น้องหอมห่วยๆมาแล้ว
บ่ถามซื่อ
หอมห่วยๆมาแล้ว เติมเติมปลาแดกจักหน่อยหนึ่ง
อันนี้น้ำมัน
นี่
อืมป้า
อลังการงานสร้างเลยพี่น้องเอ้ย
เฮียสี่เฮียนเนาะ นี่เทิงไปวัดพร้อม
เออ อืมแกงแล้วก็บ่ได้หลายปานใดดอก
งานแกงแล้วมันเป็นมันเป็นเฮ็ดอันคล้ายๆเฮ็ดอัน
พอดีมับเลย แม่นคล้ายๆเห็ดปวกขี้
อืม
เออ
รสชาติหอมแบบนั้นเลยเนาะแม่เยาเนาะเออมันหอม
เออแม่นแม่ อืม
หอมคือจั่งเห็ดปวกขี้
หอมที่เห็ดปวกจิกน่ะ มันรสชาติคล้ายๆกัน
นั่น
อืมแซ่บแล้ว
แซ่บแล้วเหลือผักอีตู่ใส่พี่น้อง
ดูดูจ้ะ
ใกล้จะได้กินแล้ว น้ำลายไหล
ดูใส่
อืม เนี่ย คุณตู่ลงไปแล้วพี่น้องคุณตู่ลงไปแล้ว
ยีตู้ใส่แล้วเขาก็ปิดไฟเลยป่ะ
แม่นเรียบร้อยครับพี่น้องโอ
อืม้
ยแกง
เอาขึ้นมายอดมือใส่เขาบ่ได้มาใส่
แกงเห็ดยูคา
แล้ว
ลืม
โอ้ยบ่แม่นเห็ดยูคาเห็ดระโงกยูคาโอ้ยปากก็ได้ออกเบี่ยงซ้ายตลอดเลย
เออบ่ใส่ก็บ่ใส่หัวล่ะ
<laughs> ปากก็ออกแต่เบี่ยงซ้าย
มันอันนี้แล้ว มึงรู้นะคอยแต่นั่นใส่ก็ได้ดอก
อื มอลังการจริงๆอลังการจริงๆพี่น้องเอ้ยเนี่ยของแท้เลยบาดอะ
เอา
อ่าปิดไฟบัดเนี่ย
ตักบาดนี้เฮาพี่น้อง นี่แน่ลมมึงอีกแล้ว
เรียบร้อย
ซิมอีกก่อน
จิ้มอีกแล้ว
เอาที่มึงนะ
จิ้มอีกแล้ววันนี้ซิม
แกงลวกปากนะ
อืมจังสี่เลยพี่น้อง
จังไดไม่ยัง
แซ่บแซ่
จังสี่เลย
เก็บมือติโอ้จังซี่อะ
บแซ่บ มีบาดมือเตี่ย
ตัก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 พี่น้องเฮามากินข้าวนำกันครับบาดนี้ ป๊าดพี่น้องเอ้ยแกงแล้วบาดนี้
ให้หลายเนี่ยไปวัดอ่ะ
มันดอกตุ่มๆทั้งนั้นเลยเห็นป่ะ
ปี๊ดโถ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 
เราบ้านก็มี
นี
มันจะดอกเป็นจะแซ่บ
่มาพี่น้องเฮามานี่กินข้าวนำกันบาดนี้แกงเห็ดระโงกยูคาสุดยอดเลยมื้อนี้นะครับพี่น้องจะได้กินแต่ก่อนหมู่เบิ่งจักบาทเนี่ยเป็นไดก็ครูเตือมีแต่เพิ่นเอามากินอ่างหน้า
แม่น
เจ้านี่ได้กินก่อนหมู่อีหลีพี่น้องนะครับ เนี่ย
ทำให้แก้วจิกัน
มีละแม่พี่แก้วอยู่พี่นะครับเอ้าคลิปนี้
เจ้ามีละมีละมีละ
ให้แก้วอย่างนั้น
ขออนุญาตพี่น้องเฮาปิดคลิปซ้ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่
โอ้ย โอ้ยเจ็ดเจ็ดอ่ะ
ขอบคุณความฮักความแพงพี่น้องเฮาที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู้ขู่สู้คนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
พอกันไม่มืออื่น